แซ่บเลย ลองเลยฮะเลยก็
กล้วยแซ่บเลย ต่อยอดสร้างอาชีพของดีโรงเรียนบ้านนาดินดำ โรงเรียนบ้านนาดินดำ สังกัด สพป.เลย เขตหนึ่ง
กล้วยน้ำว้าถือเป็นอีกหนึ่งของพืชเศรษฐกิจของชาวจังหวัดเลย รองจากยางพารา อ้อย ชาวเกษตรกรนิยมปลูกกันอย่างแพร่หลาย ทางโรงเรียนจึงได้นำกล้วยมาสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์แบบกล้วยๆ ภายใต้ชื่อแบรนด์
แซ่บเลย ลองเลยฮะเลยก็
จากการเรียนการสอนรายวิชาการงานอาชีพ ต่อยอดจากการเรียนรู้ในห้องเรียนทางโรงเรียนได้รวมกลุ่ม นักเรียนที่สนใจมีการประชุมวางแผน แบ่งหน้าที่การทำงาน ออกแบบโลโก้ และเปิดเพจ เฟซบุ๊ก เพื่อประชาสัมพันธ์และรับออเดอร์จากลูกค้า
กล้วยน้ำว้า สุดยอดผลไม้ชั้นเลิศ พืชมหัศจรรย์ เป็นได้ทั้งอาหารและยา มีคุณค่าทางอาหารให้พลังงานสูง อุดมด้วยวิตามิน เช่น บี หนึ่ง บี สอง แคลเซียม ธาตุเหล็ก กรดอะมิโน มีสรรพคุณทางยา ช่วยแก้โรคกระเพาะ แก้ท้องร่วงค่ะ
ธุรกิจของเราใช้กล้วยเป็นวัตถุดิบหลัก ซึ่งสามารถรังสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ ประเภทของว่างขนมขบเคี้ยวได้หลากหลายค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเลือกกล้วยสำหรับทำขนมแต่ละชนิดก่อนค่ะ กล้วยดิบใช้ทำกล้วยฉาบ กล้วยยิ้ม ส่วนกล้วยสุกใช้ทำเป็นกล้วยเบรกแตกค่ะ วิธีการทำกล้วยเบรกแตก มีส่วนผสมดังนี้ค่ะ กล้วยน้ำว้าสุกห่าม ใบเตย น้ำมันปาล์ม และน้ำปูนใสค่ะ หนึ่ง เตรียมกล้วยน้ำว้าที่สุกห่าม ล้างน้ำให้สะอาด สอง นำกล้วยมาตัดหัวตัดท้ายปอกเปลือก และแช่น้ำปูนใสที่เตรียมไว้ ห้าถึงสิบ นาที เพื่อไม่ให้กล้วยดำ พอครบเวลาให้นำไปล้างน้ำเปล่า แล้วพักให้สะเด็ดน้ำ สาม นำกล้วยมาฝานเป็นแผ่นบางๆ เท่ากันโดยใช้เครื่องสไลด์ สี่ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใช้ไฟกลางเปิดจนน้ำมันร้อนดี พอร้อนได้ที่แล้ว ใส่ใบเตยลงไปเพื่อเพิ่มกลิ่นหอม เทกล้วยที่ฝานไว้ลงไปในกระทะ ทอดไปเรื่อยๆ จนกล้วยเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ห้า นำขึ้นจากกระทะ เทใส่ถาดเพื่อให้กล้วยโดนอากาศ จะได้กรอบเร็วขึ้น หากติดกันให้แกะออก ไม่งั้นกล้วยจะเหนียวหรือหยาบได้ หก กล้วยกรอบดีแล้ว เทใส่ถุงแล้วปิดให้สนิท ห้ามอากาศเข้า และนำลงบรรจุภัณฑ์ไปจำหน่าย สำหรับกล้วยดิบ เราจะนำมาทำกล้วยฉาบ ซึ่งทำได้หลากหลายรสชาติค่ะ เช่น รสเนย รสชีส รสปาปริก้าค่ะ วิธีการเตรียมกล้วยและทอดกล้วยมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ปอกเปลือกกล้วยแล้วฝานตามความยาว นำไปแช่น้ำปูนใส ประมาณ สิบห้า นาที เพื่อให้ยางกล้วยออกมา สอง ตั้งกระทะใช้ไฟปานกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไปกะพอให้ท่วมกล้วย ใส่กล้วยลงไปทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตั้งขึ้นสะเด็ดน้ำมันและพักบนตะแกรง เมื่อเราเตรียมกล้วยเสร็จแล้ว เราจะนำกล้วยไปปรุง
กล้วยฉาบรสเนย ใช้วัตถุดิบสำหรับทำเนยดังนี้ น้ำเปล่า ห้า ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งถ้วย เนยสดเค็ม หนึ่ง ทัพพี วิธีทำกล้วยฉาบอบเนย ใส่น้ำกับน้ำตาลทรายลงในกระทะ เคี่ยวจนน้ำตาลละลายและเหนียวข้น ใส่เนยเค็มลงไป คนให้เข้ากัน เทกล้วยทอดกรอบลงไป คลุกจนเข้ากัน พักไว้จนเย็น นำใส่ภาชนะปิดอย่าให้อากาศเข้า และบรรจุภัณฑ์นำไปจำหน่าย หากเรานำมะขามกวนใส่เป็นไส้บนลงกล้วยฉาบหนึ่งแผ่น จากนั้นเรานำกล้วยฉาบอีกหนึ่งแผ่นมาประกบกัน เรียกว่ากล้วยยิ้มค่ะ
และนี่คือผลิตภัณฑ์จากกล้วยน้ำว้าของเรานะคะ กล้วยเบรกแตกแซ่บเลย เคี้ยวมันเคี้ยวเพลินจนหยุดไม่ได้ เรียกว่าเบรกแตกค่ะ กล้วยฉาบแซ่บเลย หลากหลายรสชาติโดนใจทุกเพศทุกวัย รสเนย รสปาปริก้า รสชีสค่ะ กล้วยยิ้มแซ่บเลย อร่อยกลมกล่อม ชิมแล้วยิ้มเลย โรงเรียนได้จัดจำหน่ายในร้านค้าสหกรณ์โรงเรียน จัดจำหน่ายตามออเดอร์ วางขายในร้านค้าชุมชน ขายผ่านทางช่องทาง เฟซบุ๊ก มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกครั้ง เพื่อนำไปต่อยอดและพัฒนาธุรกิจกล้วยๆ ภายใต้ชื่อแบรนด์แซ่บเลย ลองแล้วฮักเลยก๋อ ให้ดีมีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ จากกิจกรรมนี้พวกเราเรียนรู้ว่าการเป็นนักธุรกิจที่ดีนั้นต้องมีคุณธรรมค่ะ
เราต้องซื่อสัตย์ค่ะ ทั้งต่อตนเอง ต่อลูกค้า ไม่เอาเปรียบผู้บริโภค ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพค่ะ
อร่อยไหม
อร่อย อร่อย อร่อยไหม
แซ่บเลย ลองเลย ฮักเลยก็เด้